ฮะ
<laughs>
สัมภาษณ์
สาวม้งบนดอยเป็นยังไง
อืม
สาวม้งบนดอยบ้านเขาเจ้าก็อยู่รูปนี้เลย ซื้อน้องมาลานะ
แม่
ซื้อน้องมาลา
เฮียนพร้อมกันกับเบอร์ลีป่ะ
มนลี
เออ
อืมเห็นก่อน
น้องชายของเบอร์โตนี่เฮียนก่อนเจ้าแต่
อืม
เรียนเรียนจบแล้วหรือว่าเรียนจบม สี่แล้วหรือว่าอยู่ห้องใด
เจ้าเฮียนห้องใด
มสอง
มสองสัน
ตอนได้สองปีแล้ววะน่ะ
ก็ได้สองปีคันเบอร์ลีเฮียนเบอร์ลีเฮียนห้องใด
อ่ะ คันคันเรียนเรียนก็อยู่มสี่
มสี่ เออก็เฮียนพร้อม
เออคือกัน
ห้องพร้อมเดียว
กันนั่นแหละ
เออคือกัน
เออน่าจะเฮียนพร้อมกันนั่นแหละกับเบอร์ลีอ่ะ
ไม่แน่ วันลีก็เวยก็เจ้า รุ่นเดียว
อืมแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว
ตอนนี้จะอยู่หันเวลาเล่นโทรศัพท์จะมาขึ้นต่อนี่
อือ เอ้ยน่ะมานั่งนี่
มันมีสัญญาณด้วยเนาะ
เออก่อน
เอาแบบนั้นเอาแต่ เอาอีกลักมาใส่แล้วก็มัดดึงจ้องกันไว้เอาเนาะ จ้องกัน นี่เป็นห่อ
ว้าปะโช
ที่เราผมว่า เล่นว่าเนี่ย ต่ำก็เก่ง
มาช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นเสียงจักไล่พี่น้องเห็นเพราะว่าเขาเจ้าก็แขวให้บางคนก็ปลูกบางคนก็ อ่า คือให้พี่น้องเง นี่เลยหมู่บ้านห้วยซอยน้อยประมาณนี้เลย บรรยากาศหมู่วิวมุมสูงพี่น้องเงประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวบัตโต้ก็สิพาพี่น้องลงไปที่ชมในหมู่บ้านของเขาเจ้ากันเลย โอ้โห ทางนั้นก็จะเป็นวิวภูผาธรรมศาสตร์ ก็ฮอกกระเตตามเบื้องนี้คือสีได้อยู่พี่น้องเง เดี๋ยวสิลงไปในหมู่บ้านเขาเจ้ากันก่อน
เก่ากินน้ำมันก็เนาะกระหอกกระแตกับเวลากินกัน กินกับไปยิงเขาโตสองโตแล้วก็ห่อบ่เอาหลาย เอาพ่อกินนั่นแหละ โอเคได้แล้วของกินแรงของกินเที่ยงกินสวยกินมื้อนี้มื้ออื่นก็ได้พี่น้องเอ้ยมึงดิสามมัด <laughs> อันนี้
<laughs> มีแต่มันใหญ่ๆเท่านั้น
ของน้องมันตัวมัดนี้มัดอ้อนมัดน้อยนี่มัดอันเอาเต็งง่าเอาเต็งยอดอ้อนเพื่อนเอา ของน้องมันตัวสิเป็นมานี่ของเพื่อนมาเห็นมันงามสะอ่อนอ่อนซ้อนมันลายลายพิลึก นี่ขอน้ำข้าเจ้าแล้วแหละนี่ บ่เพิ่นก็เลยอ่าลกเติมนี่มัดนี้บ่เพิ่นลกมาเติมนี่แห้งง่ายกว่าเก่า ตัวบ่เพิ่นลกมาเช้านี่แล้วแม่นตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อยเนาะตัวอยากบ่อยากงามปานใดมาเห็นจุดนี้มันแห้งง่ายแห้งงามแถวนั้นแห้งงาม นี่ มัดนี้นี่โอ้คักคักได้ของกินแล้ว แบกมือเลย แม่บ่ให้แล้วมื้อนี้ ได้ของมือฝากแล้ว สัมภาษณ์
สาวม้งบนดอยเป็นยังไง
อืม
สาวม้งบนดอยบ้านเขาเจ้าก็อยู่รูปนี้เลย ซื้อน้องมาลาอันน่ะ
แม่
ซื้อน้องมาลา
เฮียนพร้อมกันกับเบอร์ลีบ่
มนลี
เออ
อืมเห็นก่อน
น้องชายของเวอร์โตนี่เฮียนก่อนเจ้าแต่
แม่
เรียนเรียนจบแล้วหรือว่าเรียนจบม สี่แล้วหรือว่าอยู่ห้องใด
เจ้าเฮียนห้องใด
มสอง
มสองชั้น
ว่าได้ส่งปีแล้วกันน่ะ
โอ้ได้สองปีคันเบอร์ลีเฮียนเบอร์ลีเฮียนห้องใด
อ่ะ คันคันเรียนก็อยู่มสี่
มสี่ เออก็เฮียนพร้อม
เออคือกัน
ห้องพร้อมเดียว
กันนั่นแหละ
เออคือกัน
เออน่าจะเฮียนพร้อมกันนั่นแหละกับเบอร์ลีอ่ะ
แม่นแล้ว วันลีก็เว้ยเขาเจ้า รุ่นเดียว
รุ่นเจ้าหันมีไผเด้ มีอัน บักอัน เก้าอย่างก็น้องอัน
เชียงเวียน
น้องผัวอันในอันผัวหมอ เก้าฟุยนะ น้องเมียเก้าฟุยนะ
อ่า อะไรเขาจะองชิงองชิงเขาจะมาองชิงน่าจะเป็นอ่าโลโก้อันที่
องดุย โลโก้นะ
เออมันมันเนี่ย
เฮียนพร้อมกันกับเจ้าแม่นละวะ
โลโก้
อืม
เขาก็เวยนะ
เออเฮียนพร้อมกันกับเบอร์ลี่ซะ
เออก็ไว้กับ
แม่นรุ่นเดียว
เป็นเฮียน
กับ
รุ่นน้องสาย
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันกับน้องเวอร์ลี่ บ่เจอแล้วเนาะมันโดดแล้วเนาะ
แม่
อืมคันเห็นหน้าน่าสิเจออยู่ เป็นหมู่กันเฮียนพร้อมกัน แต่ส่วนหลายเขาเจ้าสิบ่ลิ้นนำกันดอก
เพราะว่าอยู่คนละบ่อน
เสียงเครื่องตัดหญ้าดังแอนแอนอยู่ เดือนหน้านี่ก็วันเกิดน้องมาลาครบรอบสิบห้าปีเต็มเนาะ
แม่
สิบห้าปีเต็มยังโตน้อยๆอยู่
<laughs>
หมู่คู่เราเป็นสาวเพื่อมาละมาลายังโตน้อยๆยังเป็นเด็กน้อยอยู่ คนแบบนี้ละนานเท่า
มื้อนี้ขึ้นมาบนดอยเฮ็ดเวียกหยังฉีดยา
อืม
ผู้บักเดือยเนาะ
อืม
ได้ยินอ่าเราบอกว่าพ่อเราพ่อแม่สิแบ่งให้ครึ่งครึ่งนี้นี่ครึ่งเขียวนี่
อืม
ครึ่งเขียวครึ่งเขียวนี่ให้น้องมาลาเฮ็ดแต่ว่า ขายได้เงินละพ่อแม่เอาคือเก่า
<laughs>
<laughs> ให้ซื้อให้น้ำให้ซื้อซื้อนะเอาให้มีกำลังใจเฮ็ดเวียก <laughs> แต่ว่าข้าเจ้าเราคิดว่ามาลาเสียวเลยเนาะ มาลาเอาเทแล้วเนาะมาลาเนาะ กันได้เฮ็ดแล้วก็เอาอีหลีแล้วบ่ได้เอาลิ้นแล้วเนาะ เอาเงินไป
ซ้ำซ้ำนี้เราปลูกไว้ก็ฉีดได้คือกันมันหญ้าบ่แม่นหญ้าแข็งหญ้าอ่อนฉีดหน่อยก็บ่ดีเลย
อืม เอาเงินไปลิ้นปีใหม่นอกเปเจ้าปีหน้า รอท่าพี่น้องรอท่าพ่อแม่ขึ้นมาเฮ็ดเวียกพ่อแม่ไป เอาน้ำพ่อแม่มาจังสิได้เฮ็ดเวียกพ่อแม่ยังบ่มาเลย
อยู่บนดอยนี่เราอยากฉีดยาก็ต้องไปตั้งเอามาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่บนดอยมันบ่มีน้ำ
ได้ไปเอาน้ำมา
หมู่บ้านก็อยู่ทางลุ่มนี้เลย
นี่หมู่บ้านนั่นนี่ ปอสูงขนาดเลยภูหน่วยนี่
ไอ้ไอ้ว่าขึ้นไปลิ้นสัญญาณอยู่บนดอยพุ่นนะ
แม่แหละ
จอมพุ่นนะ
คันเขาเจ้าสิลินเน็ตเขาเจ้าก็ขึ้นไปพูดเลยให้มันวิทย์ให้มันแนมเห็นไสยะพูดละ
โอ้
จังสิลินได้แนมเห็นสัญญาระบุมีสัญญาณแล้ว
อ่า
แต่ว่าแถวหน้าทางเข้ามาคันมีสัญญาณได้
มี
ภูตัวนั้นมีได้
พอมีอยู่
นี่ คือ
อืม แนมไปจะเห็นบ้านบ้านมืด
เมื่อคืนที่ผีฝนตกอยู่บ่
บ่บ่ตก เมื่อคืนนี้อันน้องคนนั้นมาเล่นกับเจ้าหาผู้บ่าวบะ
อืมบ่แม่น
เพื่อนกัน
อืม
เออมานั่งเล่นเกมซื่อๆ
เออ
ไอ้ก็เรียกว่าเป็นผู้บ่าวเจ้าสะดอกเรียกเป็นแฟนเจ้า
บ่แม่นอยู่ไห้นี่บ่มีบ่
เพราะว่าเห็นเห็นเห็นคนหนึ่งอันเมื่อแล้วแล้วก็น้องอาไม้ก็เมื่อแล้วคนน้องคนนั้นยังนั่งดิ้นอยู่
มีแต่เพื่อน นำกัน
ไอ้ก็เดียวเป็นแฟนกัน เด็กพอเขาเมื่อเมื่อคืนนี่
อืม
บ่ได้ปานใด
อืม ตอนนอนแล้วก็ไป
อืม กูเมื่อนี้ลมผู้บ่าวบ้านใดเจ้าฮะ
บ่มี
บ่มีคนลม
ยังโสดอยู่ซั่น
เป็นไปบ่ได้ที่บ่มีคนลม
เฮ้บ่มี
มันก็มีคนแซดนำอยู่แต่ว่าบ่มีแบบ จริงจริงจังๆเนาะ
อืม
บ่มีแบบว่าพอสิขึ้นสถานะแบบนี้ยังบ่มี มักคนมงหรือมักคนแนวใดมักคนลาวคนหยังก็มักอยู่บ่
มักทุกเผ่าเลย
มักทุกเผ่าฮับได้หมด
อืม
เออแล้วแต่ว่าเขาสิฮับเฮาได้หรือบ่
บ่ฮู้
แล้วแต่ว่าเขาสิฮับเฮาได้หรือบ่เพราะว่าฐานะเฮาก็แบบนี้เนาะ
อืม
เออเรื่องงาน
คือข้อยก็ว่าแน่คนบ้านนอกคือเขาเขาบ่มัก
<laughs> คนบ้านนอกคือเฮาเขาบ่มักว่าซั่นมันหักมี แต่ว่าเรื่องแบบว่า คนทุกชนเผ่าหันฮับได้หมดเนาะคันมีคะแนนแบบว่ามักฮักกันก็มักได้หมดบ่ได้บ่ได้รังเกียจบ่ได้อัน
อืม
บ่ได้ติเนาะ
อืม
บ่ได้ปิดกั้นทุก <laughs> ทุกชนเผ่า
อืมบ่ได้บ่ได้ปิดการมองเห็น <laughs> บ่ปิดกั้น เออบ่ปิดกั้นตัวเอง เออคันผู้ใดคันว่าเป็นคนลาวคนทางใดก็ได้คือกันหมด คะแนนมีคะแนนมักคะแนนคุยกันแล้วอัน ฮับกันได้ก็ ก็ฮับได้ก็โอเค ไอ้ก็เดียวว่าไอ้ก็เดียวว่าสิเอาแต่คนม้งคือกันซะดอก ถ้าเป็นคนลาวมามักมาจีบแบบจริงจังจริงใจก็ โอเคเนาะ
อืม
เออ
มันบ่ได้อยู่ที่ชนเผ่ามันอยู่ที่เราเข้าใจกันก็พอ
เออ มันอยู่ที่คนสองคน ถ้าเขาเข้าใจกันก็ไปกันได้วะ
ต่อให้ชนเผ่าเดียวกันถ้าว่าบ่เข้าใจกันก็เป็นไปบ่ได้
อืม
แม่นแหละ
ต่อให้ชนเผ่าเดียวกันก็บ่เข้าใจกันก็คือเก่าหั้นแหละ น้องมาลายังโสดเอื้อเจ้าก็ยังพันมีผัวเนาะ
อืมบ่มี
บ่ทันได้เอาเนาะ
อืม คือเขาว่าค่อยว่าเอาเบอร์เอ้ยเจ้าให้เฮาแม่เขาเว้าเขาก็มักเด้เนาะค่อยว่าว่าเอ้ยค่อยบ่แม่นคนแบบนั้น <laughs> ค่อยว่าเคยเห็นมาเขาว่าเขาเว้าซื่อเอ้ยค่อยสิมัก
โอ้
<laughs>
เขาก็บอกว่าเอาเบอร์เจ้าให้ค่อยได้เด้อ
อืม
บ่ต้องฟ้าวเอาวะ คันปกติว่าเฒ่ากับบ่ต้องเอาเอาคนเอาคนอื่นก็ค้ำได้
เวลาเขายังหลายยังน้อยอยู่ ยังหนุ่มอยู่
คือน้องมาลีน่ะคนเดียวแล้วไปเอาผัวอีกนะ
เออน้องมาลีหั่นน่ะเนาะอายุน้อยกว่าเจ้าอีกเนาะ
อืม อืม
ทวิตไอ้ตกใจว่ามาลีเป็นไผไอ้ก็เดียวว่าเอ้ยเจ้าไอ้ก็เดียวว่ากินดองเอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเจ้าชื่อหยัง
มานี
มานี่เนาะไอ้ก็เดียวว่าเอ้ยเจ้าเอาผัวได้มื้อนั้นได้
อืม
โอ้น้องมาลีคนที่เอาผัวฮะ
มาลีแล้ว คนน้อยอยู่ให้แกกับมาลี
อืม
โอ้คนซื้อมาลีหน่วยเนาะ
คนชื่อมาลีเป็นคนน้อยๆเนาะ คนชื่อมาลาก็น้อยป่ะ
น้อย <laughs> เด็กน้อยบ่ทันเอาผัวเทื่อ
คนคนชื่อมาลาบ้านเฮานี่มีจักคน
มีแต่คนคนเดียวซิติ
โอ้มีแต่คนเดียวห้วยแกงก็มีบ่มาลา
ข้อยก็บ่ได้ยินเขาเว้า มี
กันน้อยคือกันบ่หรือว่าใหญ่
บ่รู้ <laughs> แต่เขาย้ายอยู่บ่ทันใหญ่คือเฮา
บ่ เออยังเป็นเป็นเด็กน้อยอยู่
อืม
พ่อแม่น้องเขาเจ้ากำลังมาพี่น้องเอ้ย
มาลากับตัวน้อย
ซื้อหยังจังตัวอย่าซื้อน้อยติ
ตัวน้อยๆแล้วน่าฮัก เป็นตาแพง ตามุตามิ จักมือจังสิได้เมื่ออันมาลาเมื่อบ้าน
วันที่สี่วันที่ห้าเดือนนะ
โอ้โหวันที่สี่เดือนห้าเดือนหน้าอยู่อีกประมาณ
โอ้โห
เพราะว่ามื้อนั้น
อ่ะ
วันนี้ห้ากับวันที่สิบเอ็ด
วันเกิดเพื่อนเด้
ประมาณสิบปลายมื้อ
อืม เพราะมื้อนั้นแม่นวันเกิดเพื่อนเราสิไปร่วม
หา เออหาก็ลงมาหาก็ลงมาอันมือวานคืนนะ
อืม
อยู่เฮ็ดเวียกก็เนาะปลูกบักเดยแล้วพุ่นแล้วเนาะ
อืม
ปลูกบักเดยแล้วพุ่นแล้วจังสิได้เมื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
ค่อยน่ะไปเฮือนได้อาทิตย์หนึงแล้วค่อยน่ะ
เออ ไปอยู่กันได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมีแต่พ่อแม่อยู่พี่
อืม
แล้วมื้ออันรอบนี้เรามาขึ้นมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อแม่
อืม
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
พ่อแม่น้องก็กำลังขึ้นมากันเลยพี่น้องเอ้ย ต่างน้ำขึ้นมา
มาตอดอาขาอ้ายแล้วมันแทงไล่มันไว้นี่มัน โอ้หลุดเลย หลุดออกจากก้นมาเลยแล้วมันก็ปุ้งไหม้นะเว้นตัวเนาะ
แม่นมันบ่โป่งแล้วติมันบ่สร้างเดียดละ
แต่
มันก็ อันอะไรเขาเอิ้นเสียเสียหยังวะ
แล้วมันมันก็บ่ตายเนาะ
บ่ตายแต่ว่ามันตอนเดียดคนบ่ได้แล้ว
เออ ตัวพึ่งนะ
เพิ่งกวนซะแล้วมันมาเทศเฮาหั้นนะ
เวลาเดียดแล้วมันแทงแล้วมันบ่ได้เอาออกมันบ่ได้เอาอันค่ามันบ่ได้เอาออกมาแล้วมันคาไว้เลยมันเฮ็ด
แม่นแหละ
คาไว้น้ำมันบ่อนเดียดเลย
สัญญาณอยู่บ่
ต่อเลย
อืมแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว
ต่อเลยจะอยู่หันเวลาเล่นโทรศัพท์จะมาขึ้นต่อนี้
อือ เอ้ยน่ะมานั่งนี่
มันมีสัญญาณด้วยเนาะ
อืม
ว้ายเบิ่งมันคักนี่ดอกมันก็งาม
ผักนอก
นอกตกหน้า
ภาษามุงเอิ้นนั่นเราว่า
แล้วว่า
อืม เราว่าผักนอก
ภาษาเมียนคือเอิ้นผักนอกคือกันเด้
แต่
ใช้ภาษาลาวนำเดียวเลย
เนี่ยอันนี้ก็
อายุเสร็จมันก็เป็น <laughs> มันสิเป็นยาได้เลย
<laughs>
นั่นแหละ
ก็ก็เพราะว่า
ว่าไอ้ใจสู้ไปเพราะ ช่วงเลย อ่ะ
ตอนแรกเพื่อได้ซีเด้อ
อ่ะ
หกร้อย
โอ้แต่แต่บอนห้วยนะแต่แต่ห้วยขึ้นมานี่หกร้อยเมตร
แกงมันบ่แม่น ห้วยอันเจ้าอ้องแต่บ้านมาเนาะ
โอ้
มาฮอนให้มันตัว
แสดงว่าจากนี่ไปให้แม่เจี๊ยนี่มันลักปลายหมดแล้วนี่
หวานน้อย ว้าแก่ขนาดเลย
ลัก ประมาณลัก ลักปลายเกือบสองลักเลย เนาะ มันเบิ่งคือไกลแล้วมันไกลเติบเลยเนาะ
ว้าปะโจ
ที่เราผมว่า แห้งแล้ว ปูได้แล้วก็เอาเชือกดึงเข้ากัน
อืม บ่มีตะปูมีตะปูเขามาตอกติดกันเลย
ดึงดึงต้องเข้ากันก็ได้
อืม
การให้ล่ะ
อ๋อ
ถึงของโซ่ ว่าเราพูดเมื่อกี้บททึก
พูดบ่เทิกแต่
อ่ะ ลุงผมก็ ส่งน้ำมาขี้กันของน้ำมา
ไปมองได้เอา
ล่ะตัวแล้ว
คอยจำให้
我家人都有么这都是给那就我这摊头。
ดินดำเนาะดินอ่อน
ปลูกขิงแค่ไก่จังซี่นะ
เออปลูกขิงข้างกันอะไรนี่
ปีหน้า
ปีหน้าเฮ็ดหลายๆเด้อปีนี้ปลูกเอาแนว ปีนี้ปลูกเอาแนวปีนี้น่ะ
ตั้งจงไว้เลยบนนี้น่ะปีหน้าเราเฮ็ดล่าเลย
ปีหน้าเฮ็ดหลายเลยเฮ็ดอยู่นี่คักแล้วนี่ดิน
ให้อยู่เทิงที่เอา
ดินปลูกขิงคักเลยนี่ บนนี้นี่
บนนี้
งามเบิ่งหมดเลย
บนนี้ลงไปห้าอันยางไปห้าคานก็ไทยได้คือกันนี่
อืมไทยได้เมื่อละดินเรานี่ตอนนี้เนาะ
แต่บ่ได้แต่ห้องซื้อมันบ่มีทางออกได้ลงไปมันสั่นใส่หัว
อืม
น้อยหรอก
แค่นั้นเนาะ เอาลักมาใส่แล้วก็มัดเป็นจ้องเอาไว้เอาเนาะ
เนี่ย
อืมความตายของคนเฮานี่มันบ่ได้ยากเลย
แม่น
คอไปทุกบาทบาทเก้า
ตายบุญตายแล้วเนาะ
แม่นตาย
หูแต่มือเกิดบ่ฮู้มือตาย
ตายเมื่อใดก็บ่ฮู้คนเฮานั่นละก็จังว่าอันใดม่วนอันใดซื่นมีมีความสุขแล้วเฮ็ดเอาโลด
อยากกินนี่ก็กิน
เออ สิตายป้ากันเมื่อใดบ่ฮู้บางคนผิดเถียงกันด่ากันโอ้ ไปผิดไปเถียงกันเฮ็ดไปสั่ง อะไรมันม่วนถูกต้องปองดองกันไว้มันดีแล้วเนาะ
เออ
สิตายป้ากันเมื่อใดก็บ่ฮู้นะ
มันดูได้เหรอ
เป็นอยู่บ่
บ่ใช่น้ำเลย
เสน้ำ
เนาะเช่ได้รู้เต้าได้ชาโตได้
เป็นไง เออต่อ ฝนบ่ตก <laughs> เอาน้ำมาหดเคียง
น้องด่าเด้อ
น้ำก็ได้ใส่รถซิ่งไปเอามานะ เดี๋ยวใส่รถซิ่งไปเอาอยู่ห้วยผม เอามาแล้วมาลงนี่
ที่เอาตัวแกเหรอ
ลงนี่แล้วก็สีใส่
เออ
เครื่องพ่นนะ เครื่องซีด เครื่องฮอนด้านะพี่น้อง
ตัวเก่งทุกเก่งตัวเก่ง
ไปหดหดขิง
เดี๋ยวจะต้อยอะไรเนี่ย
เอาไว้ก็ได้จะหกฟุยคันเฮาซาก็ได้สี่ฟุย
ยามไปขยะเนี้ย
เจ้าเท่เนาะ
อืม
เจ้าเท่ต้องไปจุดลงมา
มันขยะนี่ดีๆเลยคนเดียวมันขยะข้าวตายหมดแล้ว
สองสันแล้วนะจะบ่ปานใดละ
ตั้งปีกับปีนี้นะ
อืม
อย่างนี้
ถ้าว่าเฮาบ่ไปเยอะมากเลยถ้าบ่เป็นหยัง พยางสีฟ้าเนี่ย
เอ๊ะเป็นน่ะ เป็นบ่เสา
เอาเมื่อก่อน
คัน
มื้อหน้ามาอีก
คันบ่กินข้าวแล้วห่อข้าวไปได้
<laughs> บ่เป็นหยัง
พี่เจ้ไปแล้วไปท่าน้ำลูกกันเด้อ
โดย
บ่ซาแล้ว
เพิ่นบอกว่าคันบ่กินข้าวอยู่เรือนกับ ไปห่อข้าวไปกินน้ำห้าง
เอาโนคานั่นนึงกันเพียงไงเอาไปใส่แกงหรือว่าไปจืนกับไข่กระเสียบคือกันพี่น้องไง นี่เลย งามขนาดเลย มาเก็บเอาในนึงก็อยู่พุ่นก็มี ได้ขนาดเลย
นี่พี่น้องน้องคนโตกำลังลกเอานอค่าเด้อนี่
เก็บเอาโนคาไปใส่แกงก็พี่น้องงามขนาดเลย
อ่อนซ้อนเนาะเขาเจ้าฟันทิ่มนี่นี่
แม่
เขาเจ้าตัดทิ่ม
มีแต่ลำงามๆเท่านั้นเลย
ข้าหลวงไม่ต้องข้าป้า ข้าอยู่นี่มันอยู่นี่ดนแล้วได้เขาเจ้าว่า ก็เบิ่งจะกอนี่แหละจะโดนบ่โดน เบิ่งจะกอข้านี่แหละนี่
เอาไปใส่แกงตุ้นแกงลูกแกงลูกเสียบกันนี่
คักวะ
หรือว่าเอาไปทุบมาแล้วไปใส่ไข่จืนก็เสียบกัน
อืม เอาไปปอกแล้วเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งใส่หวดหรือว่าเอาไปลวกกินกับแจ่วกับหยังกะคัก
หรือว่าไปจี้กินลิ้นก็เสียบกันเดี๋ยวนี้มันหอม
อืม
มันจะได้รสชาตินะ
โอ้บนตัวเอาแต่ตัวอ่อนเนาะ
เรื่องเอาตัวอ่อน
ตายแล้วเอามาเลยแล้วได้มาเลยนะใบยาวๆอ่ะ
เดี๋ยวเอาตัวอ่อน
พอแล้วเต้
พอละเอาสำนี้พอละ
พอกินแล้วเนาะ
นี่เลยได้อาหารแล้วพี่นางเอ้ย
<laughs> ใส่ยกขึ้นดู นี่เลยแม่บ่ได้แล้วมื่อนี้
<laughs>
แม่บ่ให้แล้วมื่อนี้ได้ของมาฝาก
ได้อาหารแล้วได้อาหารตอนเช้าตอนเที่ยงละ
<laughs> นี่เฮียละ
เฮาอยู่ หาอยู่หากินตามบนดอยกับแบบนี้นี่แหละเฮ็ดงานก็กินไปไปเลย
เอาอันนั้นนะเบิ่นตัวเอาอันตัวก้างมันมามัดนะ ก้างก้างตายพุ่นก้างดิบบ่บ่อยู่บ่มัน บ่มันคือคือตัวตายพุ่น
รับนึงก่อน
เอาไปขายอยู่ตลาดได้ได้ ขายได้ด้วยนะ สับนั้นประมาณเท่าไหร่ครับเพิ่นตัว
สำนี้ประมาณสามพันเนาะเฮ็ดเป็นซองมัดมัดละสิบพัน
อืม ได้ละสามพันกี่มา
แม่น
คันมีคนซื้อ <laughs> เนาะ
ซื้ออยู่ตลาดน่าจะซื้ออยู่ เพราะว่าตลาดมันบ่มีเด้
เออ
หาอย่างอยู่ในเมืองหั่นนะ
มีแต่ซื้อกินอย่างเดียว อยู่ตลาด โอเคได้แล้วของกินแรงของกินเที่ยงกินสวยกินมื้อนี้มื้ออื่นก็ได้พี่น้องเอ้ยมึงดิสามมัด <laughs> อันนี้
<laughs> มีแต่มันใหญ่ๆเท่านั้น
ของน้องมันตัวมัดนี้มัดอ้อนมัดน้อยนี่มัดอันเอาเต็งง่าเอาเต็งยอดอ้อนเพื่อนเอา ของน้องประตูสิเป็นมานี่ของบ่เพิ่นมาเห็นมันงามสะอ่อนอ่อนซ้อนมันหลายหลายพิลึก นี่ขอน้ำกระเจ้าแล้วแหละนี่ บ่เพิ่นก็เลยอ่าลกเติมนี่มัดนี้บ่เพิ่นลกมาเติมนี่แห้งง่ายกว่าเก่า ตัวบ่เพิ่นลกมาเช้านี่แล้วแม่นตัวนี้ ตัวนี้ตัวน้อยเนาะตัวอยากบ่อยากงามปานใดมาเห็นจุนี้มันแห้งง่ายแห้งงามแถวนั้นแห้งงาม นี่ มัดนี้นี่โอ้คักคักได้ของกินแล้ว แบกเมือเลย แม่บ่ให้แล้วมื้อนี้ ได้ของมือฝากแล้ว
มาช่วงฤดูนี้ก็จะเป็นเสียงจักไล่พี่น้องเห็นเพราะว่าเขาเจ้าก็แควให้บางคนก็ปลูกบางคนก็ อ่า ฮือให้พี่น้องไง นี่เลยหมู่บ้านห้วยซอยน้อยประมาณนี้เลย บรรยากาศวิวมุมสูงพี่น้องไงประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวบัตโต้ก็สิพาพี่น้องลงไปที่ชมในหมู่บ้านของเขาเจ้ากันเลย โอ้โห ทางนั้นก็จะเป็นวิวภูผาธรรมศาสตร์ ห้องกระเตตามเบื้องนี้คือสีได้อยู่พี่น้องไง เดี๋ยวสิลงไปในหมู่บ้านเขาเจ้ากันก่อน
เรื่องแล้ว ขันก็ติด
โอเคพี่น้องตัดภาพมาที่หมู่บ้านห้วยซอยน้อยกันแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านของชนเผ่า
ไปขึ้นไปทางพุ่น
อัน
หรือว่าเบอร์โตสิไปรอพุ่นบะ
เดี๋ยวขึ้นไปทำไมทางนั้นกัน
ขึ้นไปนี่ก่อนนะ
เดี๋ยว
ไปเอาเครื่องเอาของกัน
น้ำยังมาท้าไป เมื่อคืนมาใช้ชีวิตอย่างนี้คืนนึงหน่อยเนาะ
แม่นไอมาใส่ชีวิตอยู่นี่คืนนึง ผู้ดีบ่เจอน้องว่าโตน้องว่าโตเพิ่นกาเฮ็ดฮีดเฮ็ดขวัญ
คล้ายๆควัน
ก็เลยบ่ได้มานำ บ่ซั่นก็สิมาอยู่นำกันนี่แหละ
มาลองใช้ชีวิตทางนี้จากคืนนึง เป็น หมู่บ้านที่ดั้งเดิมเป็นยังไงเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมของชนเผ่าม้ง
เด็กน้อยจักหายไปใส่หมดจักไปลิ้นใส่
ก็ยังว่าเมื่อเช้าเข้ามาอย่างเห็นอยู่พี่ไล่คนอยู่
เออ
น่าจะไปฟิตบิทหรือว่าอะไรเนี่ย
เออ มีหมดละบ่เด็กน้อยเนี่ย เด็กๆหายไปไหนหมดแล้ว โอ้อยู่นี่นี่เอง ใส่เขาขึ้นไปเมื่อกี้นี่ พูดเลยเนาะ
จอมสุด
ตัวนี้ เอาได้ให้อัน ขิงที่เขาย่างลงมา น่าจะอยู่หั่นแหละคู่หั่นแหละ
นี่จอมตัวนั้น
ตัวนั้นเขาไปตัวนั้นตัวว่าน้องมาลาอยู่แล้วอยู่นี่
แม่
เออใส่อยู่บ่ย่านอยู่คันมืดอันนี้นะ คันมืดนาๆละย่านอยู่ ตัดผมป่ะ ตัดผม
หมู่บ้านห้วยซอยพี่น้องไงห้วยซอยน้อย
อันนี้เป็นห้างค้าด้วยตัวนี่
อะไร
ห้างขายเครื่องขายของตัวนี้
นี่ฮะ หานี่
แต่ว่าบ่มีคนอยู่คนขายกันอยู่
โอ้ ประมาณนี้เลยในหมู่บ้าน โอ้งามไหมฮะจะมีราเขาพี่น้องเอ้ยมีราเขามีหงซี่พร้อมเลย อยู่บ้านตอนนี้มีหงซี่พร้อม นี่ก็จะเป็นยาสูบพี่น้องเอ้ย เมื่อสมัยก่อนเขาจะสูบยาก็มีแต่เอาใบตัวนี้นี่แหละ ยังไง เอาไป ฟันฟันมาแล้วก็ไปตากแห้งก็มาสูบพี่น้องเอ้ย ก็จะไปให้ไปสวดพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาตอนเก้าโมงสามสิบแปดนาที ไปให้ไปสวนกัน ถ้าไม่มือเช้าตอนมือเช้าหามาพอดีเขาจะไปให้ไปสวนเลยพี่น้องเอ้ย ไล่ไปให้ไปสวนกันเลย หมู่บ้านส่วนเผ่าม้ง มันดอกนี่งามขนาดเลย ได้ยินไอ้เพื่อนว่าดอกดอกลำโพงพี่น้องไง ดอกลำโพง โอเคพี่น้องเดี๋ยวนี้นั่นก็ อ่าอยู่ที่ในหมู่บ้านของชนเผ่าม้งกันเลย ประมาณนี้เลยบรรยากาศในหมู่บ้านพี่น้องไง เดี๋ยวพอตัวก็จะได้ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องไงขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน <laughs> เพราะว่าฟ้าฝนสิมาแล้วพี่น้องไงฟ้ามืดเลย เดี๋ยวพอตัวก็ได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันได้ไหมในมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้นั้นค่ะก็ต้องได้ขอตัวก่อนเพราะว่ายานฝนตกฝนตกเราสิกลับยากกัน อ่าพอตัวก็ได้ขอตัวเดินทางกลับบ้านกันเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยานฝนสิตกเดี๋ยวเป็นยังไงก็ไว้เจอกันได้ไหมในมื้อใหม่อีพีหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้นะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี